เฮ้ยเปามันมาแล้ว ข้างหลังมาทางนู้น มีไซเรนเฮดเดินมา เร็วดิ โอ้โหร้องอีกแล้วโอ้โหวิ่งหนีพ่ออีกแล้วเนี่ย เอามันมาแล้วเร็ววิ่งมาเลยเร็วเร็วเร็วโอ้โหเร็วยังจรวดครับ ไม่มีใครจะตามเจ้าเปาทันแล้วครับ ดูดิไปยันนู่นแล้วอะ ตรงนี้เรามาเจออะไรครับ อ๋อเป็นพระพุทธรูปแกะสลักครับ เรามาไหว้พระกันก่อนครับสาธุ สาธุไปครับ นี่โอ้โหฝั่งนี้แบบปลาเยอะมากเลยอะ นี่เราเข้ามาในโซนที่เป็นกรงกระต่ายนะ
เลยอ่ะ
<laughs> ตัวมันดำเมี่ยมเลยครับเพื่อนๆเออแต่เหมือนฉลามจริงอะดูดิ
ดำเหมือนฉลาม
ตัวดำเมี่ยมทุกตัวเลยอะนี่ฝั่งนี้ครับเป็นกรงกระต่ายแล้วก็กรงแพะไปดู ไปครับไปครับ นี่โอ้ยอันนี้แพะทำไมตัวมันสั้นจังเลยอะ
น่าจะเป็นลูกมัน
ดู โอ้ยอุ้ยแพะเต็มเลยอะดูดิ
เขาน่าจะย้ายลูกมันมาตรงนี้
โอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
น่าจะ
เฮ้ยตัวนี้ดูหนวดไปดิดูหนวดไปดิ <laughs> หนวดยาวมากเลยอะ
เขามัน
อ๋อเป็นเขามาเหรออ๋ออันนี้เราเรียกว่าเขาแพะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้มั่ง
หมดแล้วอ่ะ
เงียมหมดแล้ว อ่ะเข้าไปดูเฉยๆโอ้โหมันเดินมาเพียบเลยนั่นน่ะนี่ที่นี่นอกจากว่าจะมีแพะแล้วนะยังมีพวกกระต่ายด้วย เนี่ยเพียบเลยเห็นไหมกระต่ายเพียบเลยเปาเปาทางนี้ก็มี นี่ดูดิ <laughs> มันออกมาเต็มเลยอะอ๋อไอ้ที่เราไปเลี้ยงมาก่อนหน้านี้ครับมันเป็นลูกกระต่ายครับแต่เนี้ยมันเป็นแม่มันครับ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ สามารถแบบเลี้ยงได้เลย
กำลังเดิน
<laughs> น่ารักน่ารัก
พ่อจับ
โอ้กระต่ายแบบเชื่องมากเลยอะเพื่อนๆดูดิ จับหูได้ด้วยอะ ไปแล้ว
พ่อดูตรงนี้มัน
โอ้โหดูดูในบ้านมันครับเป็นฝูงเลยจริงๆนี่แล้วมันก็จะชอบนอนอยู่ตามข้างๆเจ้าเป่านี้จะชอบแบบกระต่ายตัวสีขาวครับ ตัวนี้ก็น่ารักดูดิตัวนี้มันเหมือนย้อมผมเลยเห็นไหมหัวมันสีทองครับ
เลย
เฮ้เจ้ากระต่ายน้อย
แต่แต่พวกนี้
ใช่เชื่องมากเลย
มีใครอยู่ไหมครับ
เงียบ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 กินเลย
มีใครอยู่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวเจ้าเปาฉันง่วงนอนปล่อยให้ฉันนอนได้ไหมฉันง่วงแล้ว <laughs> โอ้นี่ขอบขอบสระก็มีครับเนี่ยดูดิ
มาดูตรงนี้สิ พ่อฉลาม
<laughs> อย่าลงไปทางนี้นะฉลามทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ฉลามนะมันก็เป็นปลาแต่ว่าพ่อไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับแต่ตัวมันค่อนข้างใหญ่ เฮ้ยเข้ามาในบ้านฉันทำไมเจ้าเปานี่มันบ้านของฉัน เดี๋ยวนี้เราเลี้ยงกระต่ายกับเลี้ยงแพะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงควายกันต่อเพื่อนๆอ่ะไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปต่อครับ โอเคครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปที่กรงนกกันนะครับเพื่อนๆก่อนจะผ่านกรงนกนี่เจอร้านขนมหวานด้วยครับ นักเลงสายหวานครับที่ดูบัวครับนี่กรงนกนะจะเป็นนกแก้วนะครับเนี่ยอยู่ในกรงเพียบเลยครับ ก็สามารถเอาอาหารมาเลี้ยงได้นะ นี่นี่โหบินไปบินมาเลย นี่โหอันนี้ก็เป็นโซนตลาดนัดของที่นี่นะ นี่เจ้าเปาขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งครับเขามีพัดลมให้ครับตรงนี้โอ้โหหัวกระเจิง มีส้มจี๊ดครับลูกกระติดเดียวอ่ะดูดิ <laughs> ไอ้ส้มลูกเล็กมากเลย นี่เราก็จะมีของขายตลอดทางเลยนะ นะ มีน้ำส้มนี่อันนี้เป็นร้านกล้วยครับ มีร้านขนมไทยครับ นี่ทาโกยากิฝั่งนี้เป็นทาโกยากิครับ อ๋ออันนี้ข้าวหลาม โอ้อันนี้เป็นร้านโมเดลครับ
แต่อันนี้ทำมาจาก
เราเดินที่ตลาดนัดมาสักพักหนึ่งนะเพื่อนๆเราก็เจอควายแล้วว่าอาหารน้องควายครับยี่สิบบาทเหมือนกันหนึ่งกรัมครับ นี่อาหารน้องควายครับก็ยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับ ควายเยอะมากเลยเพื่อนๆนี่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 เดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กับเจ้าปาเอาเจ้าปาไปยืนข้าง
ดูค่ะลูก พ่อข้างหลัง
ๆมาแล้วดูดิ อ่ะอันนี้ครับเดี๋ยวให้เจ้าเปาเลี้ยงนะดูว่ามันจะกินไหมนะ ดูอันนี้ลูกควายตัวเล็กครับเพื่อนๆกินซะโอ้ย งับ <laughs> มันดึงของเจ้าเปาไปเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาทำหน้าเลียนแบบควายครับนี่หนูนะเพื่อนๆจำไว้นะ แล้วดู <laughs> เหมือนจริงเหมือนจริง ควายที่นี่มีเยอะนะเนี่ยหลายตัวเลยครับข้างในเนี่ยเพียบเลย
ตัวนี้น่าจะแก่
โอ้ตัวนี้แก่มากเลยอะเขายาวมากเลยอะ เขาแบบยาวมากครับดูเลย เงียบโอ้
แก่ครับ
เงียบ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 
พ่อหนูว่าครับ
อ่ะให้คนแก่กินครับ เงียบเงียบ <laughs> มันพ่นหายใจออกมาเลยเอาไปตัวนี้ไปตัวนู้นบ้างดินี่แก่น้อยครับเป็นควายวัยรุ่นครับ ฉีกให้มันเลยฉีกให้มันแบ่งมัน อ่ากินไปเลยงำ
ควายวัยรุ่นเหรอ ตอนนี้คือวัยรุ่นแล้ว
ใช่ใช่เขามันจะยาวแต่ยังยาวไม่เท่าตัวนี้ครับตัวนี้มันจะแก่แล้วเขามันยาวมากครับตัวนี้ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ครับ
ถ้าตัวนี้น่าจะ
เด็กลงมาอีกหน่อยครับดูสังเกตจากเขามันนะเห็นไหมเขามันยังสั้น
อันนี้น่าก็ทรงอย่างแบดอันนี้ก็ทรงอย่าง
เฮ้ยไปมันมาแล้ว เกือบไปเลย เอาแล้วหญ้าเราวะ ดู มันวิ่งมาหาเจ้าปลาแล้วมันก็เอาหญ้าเราไปกินเลยครับ โอเคครับไปครับที่สุดท้ายที่เราจะไปดูครับก็คือ
หมา
<laughs> หมาหมาที่ไหนละหมา นะแต่ว่าจะเป็นฟาร์มม้าแคะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามไปดูว่า ฟาร์มม้าแคะ มีตัวอะไรกันบ้าง
Okay.
ฝั่งนี้นะจะเป็นฟาร์มม้าแคะครับเนี่ยก็จะเป็นม้าแคะอยู่ตรงนี้ไปไปม้าแคะของเรา
ไม่ใช่
<laughs> ม้าแคะเราอยู่นี่ครับ อันนี้จะเป็นม้าแคะนะเนี่ยมีสามตัว นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มองหน้าเราครับนี่นี่พอซูมให้ดู โอ้ยมองหน้าฉันทำไมฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นม้าครับเป็นม้าตัวใหญ่ครับเป็นม้าตัวใหญ่ มันมีอยู่สองตัวสีขาวตัวหนึ่งแล้วก็สีน้ำตาลตัวหนึ่งครับ เฮ้ยเจ้าเปา ข้างหลังม้าทางนู้น มีไซเรนเฮดเดินมาเฮ้ย เร็วเร็วโอ้โหหลอกอีกแล้วโอ้โหวิ่งหนีพ่ออีกแล้วเนี่ย ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รอดไป ตลาดนัดตรงนี้ก็จะมีพวกกระบองเพชรแล้วก็ต้นไม้นะ โอ้ต้นไม้ก็สวยอ๋อแล้วก็มี
ผมว่ากระบอก
แล้วก็มีมีอันนี้ครับ ลูกชิ้น เปากินกินพวกนี้เปล่า
หืม แต่รู้
โอ้นี่มีผลไม้มีสละด้วยส้มโอ
โอ้คิดว่ามัน
ใช่อันนี้แกะหมดแล้วครับ อันนี้ก็คือ เมลอนครับ อ๋อแล้วก็มีร้านขนมด้วยฮอนทีน อ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อไปแล้วครับบ๊ายบาย